Yeah Yeah เชนดูนะไม่ต้องออกเสียงเลยไม่ต้องออกเสียงเลยคือ เอาในคอก็ได้ถ้าอัดดีแล้วอย่างไม่เกี่ยวกับออกเสียงหรอก ฮู้ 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 แบแบแบบุ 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 แบแบแบบุบุแบแบแบ แบแบแบบุ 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 แบแบแบบุบุแบแบแบบุ แบแบแบบุ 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 ลงไปแล้วก็จะลุกขึ้นมาใหม่ไปสนใจใครมันอยู่ที่ใจของเรามันต้องเพิ่มได้กันมันต้องสู้ลงไปจะอาจจะเป็นที่พื้นที่ที่มีลมลุกลึกที่มันก็เริ่มตกเทวเราจะลุกขึ้นมาแล้วก็ทำต่อไปไม่ว่าใครจะสนใจไม่ว่าจะไม่ว่าจะสนใจใครไม่ว่าจะสนใจใครไม่ว่าจะไม่สนใจ ไม่ได้ไม่ได้ไม่สนใจใครไม่ว่าจะเป็นหัวใครหัวไม่ได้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  แล้วก็แล้วว่าลุกขึ้นมาไม่ได้ไปสนใจแค่มันอยู่ที่ใจของเราไม่เข้าแล้วจะทำสุดลงไปจะอาจจะเป็นที่พื้นที่ที่มีลมลึกๆที่แบบุ แบแบแบบุมบุมแบแบแบบุม แบแบแบบุม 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 ลงไปแล้วก็จะลุกขึ้นมาใหม่ไปสนใจใครมันอยู่ที่ใจของเราเมื่อเมื่อได้กันมันสุดลงไปจะอาจจะเป็นที่พื้นที่ที่มีลมลุกลึกที่มันก็เริ่มตกเทวเราจะลุกขึ้นมาแล้วก็ทำต่อไปไม่ว่าใครจะสนใจไม่ว่าจะไม่ว่าจะไม่ว่าจะสนใจใครไม่ว่าจะสนใจใครไม่ว่าจะไม่ว่าสนใจ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ว่าสนใจใครไม่ว่าจะเป็นหัวใครหัวไม่ได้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  แล้วก็แล้วว่าลุกขึ้นมาไม่ได้ไปสนใจใครมันอยู่ที่ใจของเราไม่เข้าแล้วจะสุดลงไปจะอาจจะเป็นที่พื้นที่ที่มีลมลึกๆที่